สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีคลังรถมือสองนะครับคลังรถอัลติสมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ทุกรุ่น สี่ร้อย คัน เฉพาะอัลติสนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ คัน และที่สำคัญเมื่อวานนี้มีอัลติสเข้ามาใหม่ ห้า คันนะครับเดี๋ยวจะพามาอัปเดตกัน แล้วก็มีคันนั้นครับ สีขาวมุกนะไฮบริดที่มันเข้ามาประมาณสัก สาม วันที่แล้วอ่ะนะก็อยู่ในเฟรมนี้ด้วยนะครับอ่ะใครอยากได้นะครับอัลติสนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่ไมล์หลักหมื่นคันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นนะเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นปี สิบเก้า ผลิตปลายปีครับก็มีนะสำหรับโฉมหน้า new หน้าใหม่แบบนี้ หรืออัลติสนะครับโฉมปี สิบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กลางปีเนี่ยนะครับก็จะมีเข้ามาอีก สี่ คันนะครับ เดี๋ยวจะพาดูทุกคัน บอกเลขไมล์ทุกคันนะเป็นปี สิบเก้า ทุกคันนะครับสำหรับตัวหน้านี้นะครับหน้าตัว Minor Change นะครับใครสนใจนั้นราคาดีด้วยนะครับผ่อนประมาณสัก เจ็ดพัน อ่ะ เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่ง ประมาณนี้นะสำหรับตัวหน้านี้แล้วคุณได้ปี สิบเก้า นะครับล็อตนี้เป็น สิบเก้า ผลิตปลายปี มีสีบลอนด์เข้ามา สาม คันครับไมล์เริ่มต้นประมาณแสนหนึ่งนะแล้วก็สีขาวคันนี้ไมล์ก็แสนหนึ่งเหมือนกันนะครับใครรอสีขาวนะครับปี สิบเก้านะปี สิบเก้าโฉม Minor Change เข้ามานะครับแล้วก็สีบลอนด์นะอีก สาม คัน สภาพดีคัดเกรด A มามานะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์ครับที่มาที่ไปของรถชัดเจนนะแล้วที่สำคัญช่วงนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกมากนะครับเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้า เองนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะสี่ปี ห้า ปี สองจุดห้าเก้า ครับ หก ปี สามจุดห้าเก้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า บอกเลยว่าดอกเบี้ยนี่เทียบกับป้ายแดงเลยนะนะครับเจ็ดปีประมาณเนี่ย สี่ สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับป้ายแดงนะก็ประมาณนี้ หก ปี สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็ป้ายแดงนะครับอ่าแต่รถมือสองคุณฟรีดาวได้นะครับฟรีดาวได้นะครับของเราไม่ได้ขายราคาเวอร์ไปนะเราขายราคาคัดเกรดมาแล้วเนาะเราก็ราคาเนี่ยมันถูกกว่าเกรดโดนรถโดนแน่นอนนะแต่คุณได้สบายใจนะครับรถมือสองหนึ่งคันคุณใช้งานอีก กี่ปีครับสิบปีสิบห้าปีไม่ไม่ได้ใช้อีกสองเดือนหรือสองปีใช่ไหมนะครับดังนั้นซื้อต้องดีซื้อที่มีคุณภาพนะครับอยู่กับเราไปนานๆนะครับคุ้มๆแบบนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับเพชรยนต์นะรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทุกคันนะแล้วก็เดี๋ยวจะแถมนะมียาริสครอสนะครับปียี่สิบตัว High นะท็อปสุด Black Top ด้วยแล้วก็นี่ครับ Vios ตัว High ท็อปสุดเหมือนกันเข้ามาเหมือนกันมาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเริ่มต้นที่คันนี้ผมเชื่อว่าคันเนี้ยลูกค้าน่าจะสนใจเยอะนะครับอ่ะสำหรับคันนี้เลยเป็นปี สิบเก้า ครับสิบเก้าผลิตกลางปีครับอัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับปี สิบเก้า รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางคันนี้ทะเบียนนี้สามสองเจ็ดหนึ่งคุณได้สีขาวครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หกพัน ราคานะครับอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันสองร้อย นะอันนี้คือเจ็ดปีครับผ่อนยาวๆเจ็ดปีเบาๆฟรีดาวน์ได้เพราะอะไรปีหนึ่งเก้าโฉมนี้นะครับราคาประเมินไฟแนนซ์น่ะเขาเขาประเมินไว้ประมาณ สี่แสนหกหมื่น นะเขาประเมินไว้ สี่แสนหกหมื่น แต่เราขายแค่เนี่ยสี่มันเริ่มต้นจากสามเก้าเก้านะสำหรับโฉมนี้สามเจ็ดเก้าก็มีแต่ไมล์มัน สองแสน นะครับผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทแต่ผมแนะนำนะซื้อนะไมล์ประมาณต้องแสนนิดๆอะแสนต้นเงี้ยผมว่ากำลังดีเพราะอะไรมันผ่านการ maintenance นะครับใหญ่จากศูนย์มาแล้วเพราะพวกนี้รถเช็คศูนย์ตลอดนะครับไมล์ข้ามแสนหรือแสนนิดๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนพวกหัวเทียนอะไรแบบเนี้ยมาให้แล้วลูกปงลูกปืนนะเขาจัดการให้แล้วนะสำหรับศูนย์บริการดังนั้นนะไมล์ประมาณนี้ผมว่าโอเคนะอย่างคันนี้ครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย ครับคุณได้สีขาวทะเบียนสามสองเจ็ดหนึ่งปีหนึ่งเก้าเลยนะใช้งานต่อยาวๆรถใช้งานแค่ห้าปีประวัติศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับกุญแจได้แบบ Smart Entry สภาพดีมากอันนี้คือยังไม่ปรับสภาพนะยางได้ยางดันลอปครับล้อแม็กสิบหกนิ้วดำเงาตัดโครเมียมนะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับสวยๆเลยนะคันนี้ใครรอสีขาวนะคันนี้มาแล้วแล้วเดี๋ยวมีสีบรอนซ์เงินอีกสามคันมีหน้าใหม่อีกหนึ่งคันนี่นะสวยๆนะจอดตรงนี้นะก็มีละอองนะครับฝนเนาะเมื่อวานนี้ฝนตกแต่ภายในนะเขาถอดเบาะแล้วนะครับเขาถอดเบาะแล้วเพื่ออะไรครับวันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยมันเป็นวันพุธเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ลูกค้ามาดูรถเยอะนะเริ่มมีนัดทยอยขอเข้ามาดูกันแล้วดังนั้นนะครับเรารีบรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับช่วงเที่ยงเราถอดเบาะเก็บงานเลยนะวันเสาร์อาทิตย์ลูกค้ามาดูนะครับจะได้ ครบถ้วนนะครับใส่เบาะอะไรให้เรียบร้อยแต่ภายในนะสะอาดสะอ้านนะครับได้ push start ครับไมล์แท้ไมล์เดิม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับสวยน่าใช้ผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนสีขาวนะครับมันไม่มีมาบ่อยๆผมยกตัวอย่างเข้ามาสิบคันอ่ะผมให้สิบห้าคันเลยอ่ะสีขาวมาคันเดียวนะครับอ่าอีกอีกสิบเอ็ด สิบสองอ่ะเป็นสีบลอนด์นะครับแล้วก็สีดำสีเทาดำนะปนๆมานิดหน่อยนะครับเป็นสีหายากนะเข้ามาแล้วไปตลอดเลยคันนี้ไมล์ไม่เยอะด้วยไมล์แค่แสนหนึ่งครับสี่แสนสองหมื่นห้าพันฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสองร้อย นะคันแรกน่าสนใจแล้วใช่ไหมมาดูคันที่สองครับคันนี้ล็อตเนี่ยมันจะเข้ามาสีบลอนด์นะครับสามคันอย่างคันนี้เนี่ยหกสองศูนย์สามเนี่ยไมล์มันจะประมาณแสนสองแสนสามประมาณนี้นะครับสวยน่าใช้เหมือนกันเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวทะเบียนสวยด้วยเนาะแปดกลนะแปดกลนะครับหกสองศูนย์สามนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G เข้ามาใหม่นะครับรอปรับสภาพอยู่ ภาษีต่อมันหกแปดเรียบร้อยครับภายในสะอาดสะอ้านนะผมบอกเลยคันนี้สภาพกริปมากนะสภาพกริปกริปครับใครสนใจคันนี้นะครับไมล์ประมาณแสนแสนสองอ่ะประมาณนี้แสนสองแสนสามนะครับมันจะมีแสนสองกับแสนสามแล้วก็แสนหนึ่งราคาเท่ากันเลยสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันมาก่อนนะเกรดเดียวกันนะเข้ามาพร้อมกันคุณเอาไมล์แสนหนึ่งก่อนนะครับคุณมาช้านิดนึงคุณเอาไมล์แสนสองเพราะราคาเท่ากันครับสี่แสนนะสี่แสนสองหมื่นอ่าสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันคันนี้ไมล์แสนสามครับ ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นครับอ่าแสดงว่าคันที่จอดอยู่ คันนู้นอะไมล์แสนสองอ่ะเผื่อใครสนใจนะคันนี้เลขไมล์ประมาณแสนสามครับอ่าเข้ามานะสี่คันครับแสนหนึ่งสองคันแสนสองหนึ่งคันแสนสามหนึ่งคันราคาสี่หนึ่งเก้าครับยกเว้นสีขาวที่จะเป็นสี่สองห้าแพงกว่าแค่ หกพัน นะแต่คุณได้สีขาวแบบนี้นานๆมาที่อ่าเบอร์ใครสนใจนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินโทรหาผมเบอร์นี้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ผมนะครับรับสายเอง ไลน์ ไอ ดี ครับ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง แอดไลน์มาผมตอบแชทเองนะครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่นะครับแล้วก็ผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับซื้อรถมือสองนะครับทักมาหาผมผมคัดให้นะครับคันไหนที่สวยโดนใจนะคันไหนที่สวยกริปเดิมนะผมเช็คให้ละเอียดรอบคันทุกคันนะครับอัลติสนะครับผ่านสายตาผมนะผ่านการเช็คจากผมเองทุกคันนะดังนั้นผมจะรู้นะว่าคันไหนมันน่าสนใจไม่น่าสนใจเดี๋ยวเราบอกกันนะครับแอดไลน์มา ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง อ่ะมาดูคันต่อไปครับคันนี้หกเก้าสองห้าผมเชื่อว่าหลายๆท่านกำลังกำลังชอบนะกำลังหาอยู่สำหรับโฉม new นะครับหน้าใหม่แบบนี้ปีหนึ่งเก้าผลิตปลายปีครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับสวยน่าใช้ไมล์ เจ็ดหมื่น ครับอ่าไมล์หลักหมื่นมาแล้วนะเผื่อใครสนใจครับติดต่อหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับอัลติสหน้า new เนี่ยมันเป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ ครับ ที เอ็น จี เอ คือแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota นะรถที่ผลิตตั้งแต่ปี สิบแปด อ่าปลายปีอะนะครับเช่นนะ ซี เอช อาร์ นะครับอ่าหรือ New Camry นะได้เป็นโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ หมดแล้วนะครับแล้วอันนี้นะครับผลิตปี สิบเก้า ปลายปีก็ได้เป็น ที เอ็น จี เอ เหมือนกันนะครับการเข้าโค้งอะไรยึดเกาะถนนมันดียิ่งขึ้นความปลอดภัยมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ช่วงล่างเขาดีขึ้นถูกเซ็ตนุ่มจากโรงงานนะครับช่วงล่างก็เป็นแยกอิสระแล้วซ้ายขวานะครับโฉมเก่าโฉมตะเกียที่พาดูมันจะเป็นคานตรงอยู่เนาะโฉมนี้จะเป็นแยกอิสระซ้ายขวาครับเผื่อใครสนใจช่วงล่างดีๆนุ่มๆนะผมแนะนำนะครับโฉมนี้ใช้ยาวๆขับดีกว่าแน่นอนนะแต่ราคามันจะมันก็จะขยับขึ้นนะครับอย่างคันนี้โฉม new ครับอ่าข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะข้างในครับมีแอร์หลังแล้วเผื่อใครนะที่มีผู้โดยสารนะครับทางด้านหลังนะครับนั่งบ่อยๆเนี่ยสภาพดีมากกริปมากเลยอะคันเนี้ยนะครับนี่คือเพิ่งเข้านะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับรถยังไม่ล้างเลยสภาพดีมากนะแล้วก็นี่ครับมีแอร์หลังให้แล้วนะแล้วก็แอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบครับเบาะนุ่มๆเบาะมันจะคนละผิวสัมผัสกับตัวเก่านะอันนี้จะได้เบาะแบบ soft touch ครับมันจะทรงนุ่มๆกว่าแล้วได้เป็นเบาะ bucket seat นะเก้าอี้เหมือนพวก S Sport อะนะครับอ่าแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับสายวางสายได้ครบหมดเลยนะครับสวยน่าใช้รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ครับนี่อ่านี่ผลิตเดือนสิบเอ็ดปีหนึ่งเก้า November นะครับให้ดูถึงแผ่น plate กันเลยคันนี้เผื่อใครสนใจครับทักมานะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่เป็นอัลติสโฉม new ครับทะเบียนหกเก้าสองห้าเซ็นเซอร์หลังไม่มีเดี๋ยวติดให้ฟรีนะครับอันไหนที่มันจำเป็นอ่ะที่มัน มันควรจะมีในรถสักคันเนาะผมติดให้นะแต่คันนี้นะครับเช็คคร่าวๆดูนะก่อนถ่ายคลิปรวมเนี่ยเดินดูรอบคันแล้วเฮ้ยสภาพมันโอเคนะครับสวยน่าใช้ซื้อได้อย่างแน่นอนมาครับมาดูคันต่อไป คันต่อไปเข้ามาประมาณ สาม วันแล้วนะครับ ไม่ได้แบบเพิ่งเข้าเมื่อวานนะแต่แต่อยากพาดูนะเพราะคันนี้นะครับ สวยน่าใช้นะครับ ใครอยากได้นะ อัลติสที่มันเป็นไฮบริดอะแต่คันเนี้ยไมล์มัน เก้าหมื่น เองนะครับอัลติส หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่น ได้สีขาวมุกครับ เครื่อง พันหกร้อย จะเป็นสีขาว Super White เครื่อง พันแปดร้อย จะเป็นสีขาวมุกนะ มันเป็นตั้งแต่ gen ที่แล้วแล้วของ Altis นะครับ คันนี้ได้ปี ยี่สิบ เลยนะ ไมล์แค่ เก้าหมื่น ครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์นะ โลโก้สัญลักษณ์ไฮบริดอยู่ครบๆ ทะเบียน หนึ่งสองสี่เก้า ได้สีขาวมุกครับ ได้เครื่อง พันแปดร้อย ครับ ได้ตัวไฮบริดครับอ่าภายในได้เป็นสีดำแล้วนะ เผื่อใครชอบภายในสีดำนะครับ ปี ยี่สิบ เลยนะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน นะ ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน แบบนี้นะครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับอ่าใครอยากได้นะ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า โลลิตรมานะครับ ตัวไฮบริดนะ แบตเตอรี่นะยังรับประกันอีก หก ปี เพราะอะไรเขารับประกัน สิบ ปีจากศูนย์ใช่ไหม อันนี้มันขับมาแล้ว สี่ ปีครับ รับประกันอีก หก ปีนะสำหรับแบตเตอรี่ไฮบริด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเก้าร้อย จบ ย้ำ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเก้าร้อย นะ คุณได้ไฮบริดนะครับอัลติสแบบนี้ไปใช้งานต่อ คุ้มค่าคุ้มราคา เพราะอะไรปีมันปี ยี่สิบอะครับ มันยังใหม่อยู่เลยอะนะครับ สวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆแน่นอนนะ สนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง ดูช่องนี้นะ โทรเข้าเบอร์นี้ผมตอบแชทเองนะครับชำนาญการแน่นอนด้านอัลติสไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ โทรมาปรึกษากันก่อนนะครับ หรืออยากได้เป็นรุ่นอื่นๆสีอื่นๆทักมานะครับ ถ้ามันเข้ามาเนี่ยผมส่งรูปดิบๆอะตั้งแต่มันยังไม่เข้าร้านอะให้พี่ๆรับชมก่อนเพราะอะไรอ่าก่อนรถเข้าประมาณวันสองวันอะนะครับ ผมจะมีคนส่งรูปมาให้ดูนะครับ ผมก็จะเช็คแล้วราคาไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูก่อนที่จะ ที่จะเข้าจริงนะครับเผื่อใครสนใจได้จองก่อนนะ เพราะว่ารุ่นบางคันมันติดจองไวนะนะครับ ยิ่งไมล์น้อยๆอะไรแบบนี้ครับ มันจะไวมากเลย โทรมาก่อนนะ เดี๋ยวผมดูแลให้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ มาครับโฉบมาทางนี้เจอ Vios ตัวท็อปสุดอ่ะ อยากถ่ายนะ คันนี้เผื่อใครชอบนะ Vios High ครับ ป้ายแดง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ตอนนี้ สามเก้าเก้า เองนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ผมมี Vios High สามคันนะ มีสีดำสองคัน คือคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน แล้วมีจอดโกดังสามไมล์ แปดหมื่นสองพัน ราคาเท่ากันเลย เลือกก่อนไปเอาไมล์ แปดหมื่นสองพัน นะนะครับ คันนี้ค่อยเลือกทีหลังนะ แต่ราคาเท่ากันนะ คันนี้ไม่ใช่รถหน่วยงาน คันนี้เป็นรถบ้านครับ อีกคันเป็นรถหน่วยงานนะ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สวยน่าใช้ มีไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะ ล้อแม็กลายนี้นะ รู้กันอยู่แล้วเนาะ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัว High นะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย กุญแจรองรับแบบเซ็นเซอร์ Smart Entry ครับ ภายในได้ push start แล้ว แล้วก็เบาะนะ รวมถึงคอนโซลนะครับ ประตูประตูเป็นดำแดง กล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบ แอร์ปรับดิจิตอลเป็นออโต้นะครับ สวยน่าใช้นะครับ Vios High นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เผื่อใครสนใจครับ ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย ฟังก์ชันครบนะถูกกว่าป้ายแดงเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาปี สิบเก้า นะคันนี้ เผื่อใครสนใจ Vios High ครับ มา มาเก็บกันต่อนะโซนนี้นะครับคันนี้นะครับถอดล้อล้างอยู่แต่ผมบอกเลยว่ามันน่าจะไปก่อนเพื่อนนะครับไมล์มันแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะปีสิบเก้าครับรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์คุณดูล้อสำรองเขายังไม่เคยใช้เลยนะครับเราถอดล้อนะครับถอดล้างนะครับเมื่อวานเข้ามาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะก็ทยอยล้างทุกคันแหละนะครับคันนี้ยังไม่ถอดเบาะครับนะคันนี้ยังไม่ถอดเบาะทะเบียนเก้าห้าเก้าเจ็ดห้าปีหนึ่งเก้าครับรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น พอดีนะแล้วก็คันนี้นะครับ ราคาสิราคาเท่ากับไมล์แสนสามกับแสนสองเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง จบดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ครับผ่อนเจ็ดปีดอกเบี้ยประมาณ สี่จุดสี่เก้า นะสวยน่าใช้นะครับสภาพกริปมากอันนี้คือแรกรับนะ ยังไม่ได้ไปเก็บงานอะไรเลยนะเพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวานนะครับแต่สภาพมันดีมากเนี่ยคุณดูข้างในนะไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นได้ push start ครับอ่าเบาะเบอะสภาพดีคอนโซลสภาพดีครับถอดล้อล้างอยู่นะนะครับเราก็ถอดล้อล้างทุกคันนั่นแหละนะครับสภาพดีมากเผื่อใครสนใจนะเก้าห้าเก้าเจ็ดห้า นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีหนึ่งเก้านะคันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง นะครับสวยน่าใช้ไมล์น้อยสุดนะทักไลน์มาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะลอมใส่ล้อก่อนนะครับเอามานี่ครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเหมือนกันเป็นรถบ้านนะครับยาริสครอสปียี่สิบตัว High นะครับ Black Top ใครสนใจบ้างนะสำหรับยาริสตัวเป็นยกสูงหน่อยๆนะมันจะยกสูงขึ้นมาประมาณ เกือบเกือบสิบเซนได้นะสำหรับคันนี้เจ็ด แปด หก เจ็ดเซนอะไรแบบเนี้ยนะครับเป็นยาริสนะครับเป็นโฉมโฉมเดิมมาแหละมันไม่ใช่ยาริสครอสที่ขายเหมือนป้ายแดงปัจจุบันนะครับเป็นยาริสเครื่องพันสองอีโคคาร์ครับแต่เป็นตัวครอสคือเขายกสูงนะครับแล้วก็มีชุดแต่งอะไรแบบเนี้ย Black Top นะครับชุดแต่งนะให้ดูบึกบึนขึ้นนะมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยคันนี้ปียี่สิบครับ หนึ่งจุดสอง High นะเครื่องพันสองอีโคคาร์นะครับ push start มีให้แล้วกล้องถอยจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอลออโต้เบาะหนังนะเบาะหนัง bucket seat นะครับอ่าสวยน่าใช้เลยนะยกสูงหน่อยๆ เบาะหลังพับได้นะเป็นทรงแฮชแบ็ก คันนี้ ราคายังไม่เช็คเลยเดี๋ยวผมขึ้นตัววิ่งให้นะสำหรับราคาคันนี้นะแต่รู้แค่ว่าไมล์แปดหมื่นแปดพันนะคันนี้ไมล์แปดหมื่นแปดพันกิโลครับ หนึ่งจุดสอง ตัว High นะครับแล้วก็เป็นคอสด้วยนะครับอ่าประหยัดน้ำมันนะประมาณยี่สิบสามโลลิตรนะครับมีชุดแต่งบึกบึนนะให้แล้ว Black Top ด้วยนะครับ Black Top แล้วนะ Black Top ถ้าออกป้ายแดงเพิ่มอีกประมาณ เจ็ดพัน นะนะครับตัวถ้าไม่ Black Top ก็ถูกกว่า เจ็ดพัน เขาจะติดฟิล์มนะครับติดฟิล์มให้สำหรับด้านบนนะอ่ะนี่ข้างล่างเห็นไหมชุดแต่งนะมันดูบึกบึนขึ้นนะครับแล้วก็เป็นแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้เผื่อใครสนใจนะครับยาริสครอสไมล์แปดหมื่นครับเพชรยนต์มีปียี่สิบครับปียี่สิบนะคันนี้สนใจรีบทักมา ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับใครสนใจนะครับรถมือสองรุ่นไหนคันไหนนะก็ทักไลน์มาได้วันนี้มาถ่ายอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่ประมาณเนี่ย หกเจ็ด คันนะครับสนใจคันไหนติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ